คุณเชื่อในความฝันไหมคะ มีคนจำนวนไม่น้อยที่มองว่าความฝันเป็นแค่ภาพหลอนของสมอง แต่สำหรับคนโบราณ หรือแม้แต่ผู้รู้ในหลายสาขาวิชา ความฝันคือภาพที่จิตใต้สำนึกใช้สื่อสาร บางฝันคือลางเตือนภัย บางฝันคือการเปิดประตูโชคลาภ คืนนี้ ฉันจะพาคุณฟังการทำนายฝันอย่างละเอียด ลึกถึงชั้นจิตใจ อารมณ์ และพลังงานรอบตัว ลองนอนหลับตาแล้วนึกถึงความฝันล่าสุดของคุณสิคะ
ทำนายฝัน ฝันเห็นผีเขมร การฝันเห็นผีเขมรเป็นความฝันที่อาจสร้างความหวาดกลัวและรู้สึกไม่สบายใจ แต่ความฝันนี้มักจะไม่ได้เป็นลางร้ายค่ะ และความหมายมักเป็นเชิงสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาในอดีต หรือความกังวลที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของคุณ ความรู้สึกผิดหรือเรื่องค้างคาในอดีต ผีในความฝันมักเป็นตัวแทนของอดีต หรือเรื่องที่ค้างคาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข การฝันเห็นผีเขมรอาจสะท้อนถึงเรื่องราวบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์กับเพื่อนเก่า หรือประสบการณ์ที่ไม่ดีที่ยังคงส่งผลกระทบต่อคุณจนถึงปัจจุบัน ความกลัวที่ไม่สามารถเผชิญหน้าได้ ผีเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่คุณกลัวและพยายามหลีกหนี แต่ไม่สามารถหลีกหนีได้ การฝันเห็นผีเขมรจึงอาจหมายถึงคุณกำลังเผชิญกับปัญหาที่คุณไม่กล้าที่จะรับมือหรือแก้ไข อุปสรรคจากผู้ที่มีอิทธิพลเหนือกว่า บางตำราอาจตีความว่าผีเขมรหมายถึงอุปสรรคที่มาจากคนที่มีอำนาจ หรือคนที่คุณรู้สึกว่าไม่สามารถต่อสู้ได้ ซึ่งอาจเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว การตีความตามด้านต่างๆ ดวงโดยรวม เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิต ควรใช้สติและรอบคอบในการตัดสินใจ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเข้ามาในชีวิต การงานอาจมีปัญหาที่ไม่คาดคิด หรือความขัดแย้งกับผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า ควรระมัดระวังในการทำงานและหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรง การเงิน ควรระวังเรื่องการถูกโกง หรือการใช้จ่ายที่ขาดการไตร่ตรอง ความรัก ความสัมพันธ์อาจมีเรื่องความไม่เข้าใจ หรือความไม่ไว้วางใจกันเกิดขึ้น ควรเปิดใจพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา เพื่อแก้ไขปัญหา เลขนำโชค การทำนายเลขนำโชคจากการฝันเห็นผีเขมรนั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ แต่ตำราทำนายฝันบางเล่ม อาจตีความจากสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้อง เลขที่เกี่ยวข้องกับผี คือ ศูนย์ สี่ แปด เก้า เลขที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ คือ เจ็ด เลขที่เกี่ยวข้องกับการไล่ล่า คือ หนึ่ง ห้า เจ็ด ตัวอย่างเลขที่อาจมีการตีความ หนึ่ง สี่ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด เจ็ดสี่ ห้าเจ็ด เจ็ดห้า สี่แปด แปดสี่ สี่เก้า เก้าแปด โปรดใช้วิจารณญาณ
ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ดิฉันขอใช้โอกาสนี้ กล่าวคำขอบคุณจากใจจริงนะคะสำหรับทุกการรับชม ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจที่มอบให้กับช่องกระจกแห่งสติเสมอมา กำลังใจจากทุกท่าน คือแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ